ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นายวีรกรคำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ นางจินตนาทองจันทร์รักษาราชการแทนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ และผู้แทนจากบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน ร่วมในการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับการแบ่งสายเรือประกอบด้วยเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย เรือยาวกลาง 40 ฝีพาย เรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย ภายในจังหวัด เรือตะเข้ 7 ฝีพาย พร้อมกับเชิญชวนเที่ยวงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทาน ในระหว่างวันที่ 14-23 ตุลาคม ณ สนามแข่งขันเรือหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ และในวันที่ 20-21 ตุลาคม ชมการแข่งขันเรือตะเข้กลางคืน วันที่ 22-23 ตุลาคม ชมการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานกลางวัน และภายในงานยังมีสินค้าออกจำหน่ายให้ได้ช็อปกันอย่างหลากหลาย และทุกคืนมีการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องชื่อดัง มาร่วมร้องเพลงสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมชมงาน